สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องวันนี้พามาดูโรงทาน วัดบ้านติ๋มเด้อเนี่ยโอ้ ทำอะไรเนี่ย โรงทานอะไรคนเยอะแยะ เรียงคิวยาวเหยียด คนเยอะคนเยอะ
ช่วงที่ ความเชื่อ นะครับความเชื่อแล้วแต่ ความเชื่อของบรรพบุรุษของเราว่า เขาปล่อย
ลุยเลยครับลุยเลย
ผู้ที่รับไป
เอาลุย
กาเลยบ่
ปล่อยบรรพบุรุษ
ยังไม่เคย
ตาม
ทานเยอะทานเยอะ
ห้ามเข้าแถว
นมบ่
ขนมไม่ได้เลย ห้ามครับห้ามเข้าแถว ระวังขอตังค์ด้วย ห้ามเข้าแถวครับ ห้ามเข้าแถวห้ามเข้าแถว
หมดแล้วบ่ หมดแล้ว โรงพยาบาลตำส้มบ่
เดี๋ยวให้ รับโกนไหน
ตักให้เร็วๆตักให้ทัน
ว่า วันนั้น นะครับ วันนั้นที่เป็นข่าวนะครับของหมู่ที่เก้านะครับหมู่ที่เก้าของบ้าน เป็นผู้บ้านของท่านผู้ใหญ่นะครับผู้ใหญ่สุพิน นะครับผู้ใหญ่สุพินรามเมืองซึ่ง พวกเราไม่เชื่อแต่อย่าลบหลู่เพราะความเชื่อของแต่ละคนครับ ลูกนะครับที่เราบวชนะครับมานั้น รู้สึกว่า มี ลีลาพี่เกนะครับมาถึงแล้วนะครับ นี่ทุกวัดทุกท่าน
โรงทานขนม
มาถึงก็ท่านจะมา อาจจะมาร่วมนะครับทำโรงทานมาร่วมเอื้ออำนวยความสะดวกให้กับพระคุณเจ้านะครับวันนี้ทางคณะเจ้าภาพนะครับทางท่าน หลวงพ่อพระอธิการนะครับราเมศ สุเมโท นะครับท่านผู้ใหญ่นะครับ ท่านผู้ใหญ่ประกิจจารำนะครับท่าน ผู้นำชุมชนนะครับแล้วก็ท่านสท บำเพ็ญนะครับจารำวันนี้ นะครับก็ต้องกราบขอบพระคุณ แทนคณะเจ้าภาพอบอุ่นนะครับพี่น้องที่มาร่วมพี่น้องที่ได้เดินทางนะครับมาให้ กำลังใจกับทาง วัดบ้านติ๋มของเราซึ่งเมื่อก่อนนั้นนะครับ วัด นะครับซึ่งก่อนที่ทางท่านเจ้าวาดก่อนโน้นนะครับท่านได้ ปฏิบัตินะครับก็ ยัง
ดูนี่คนเยอะไหมข้างใน
ไม่มีความคืบหน้านะครับในวันนี้ พระคุณเจ้านะครับท่านเจ้าวาดท่านพระอธิการ ราเมศนะครับ สุเมโท อริยตาบางโอนที่ รู้จักในนามอนุอคบ บัตรไงก็ ยินดีต้อนรับ สายทานบุญทั้งสิบเจ็ดหมู่บ้าน